นี่สิมาแนะนำพี่น้องเกี่ยวกับการเบรกหน่อ และก็ทำหน่อไผ่สะดิ้ง เบรกหน่อแบบไหน ทำหน่อแบบไหน ไปติดตามรับชมกันครับ เบิ่งป่าหน่อไม้พี่น้อง ฝนตก เบรกซะลูกหลาเอ้ย เซาออกซะพี่น้อง พี่น้องสิเห็น เอา ผมสิให้เบิ่ง เนี่ยครับ โพดโพบ่ นี่คือไผ่สะดิ้งเด้อพี่น้อง นี่แหละไผ่สะดิ้งครับ เอานับหน่อเบิ่งดู นับหน่อเบิ่งปลายนิ้วมือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ฝั่งนี้ 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 พี่น้องเอ้ย เพีย เป็นตุ่มเป็นหนามๆ อยู่พี้ก็มี เห็นบ่ เจ้าหน่อไม้ เอาเบิ่งใกล้คักๆ ดู นี่แหละครับผม ไผ่สะดิ้งครับพี่น้อง ไผ่สะดิ้งแท้ๆ เลยเพีย เบิ่งหน่อเอา พี่น้องนับเบิ่งหน่อเอาโลดสิครับ เบิ่งดู 30 40 หน่อแหมพี่น้องครับ กอนี่แหม ถ้าสมมุติว่า ถ้าเฮาเก็บในฤดู นอกฤดู พี่น้องคิดเอาว่าราคา มูลค่าของกอไผ่กอนี่สิได้หลายปานใด อันนี้คือหมุนให้เบิ่งรอบๆ ไปเลยครับพี่น้อง เนี่ย ไผ่สะดิ้งครับพี่น้องครับ เนี่ยของแท้เลย ของแท้ ไผ่สะดิ้ง พาพี่น้องเบิ่ง เบิ่งดู โอ้ย มีผู้สะออนคือผมบ่ ผลผลิตของไผ่สะดิ้งนี่พี่น้อง ตลอดปีเลยเด้ครับ สมชื่อคำว่าไผ่สะดิ้งเลย เพิ่นสิออกหน่ออยู่เบิดปี ออกหน่ออยู่ตลอดปี เอา ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคักๆ ไปเลยครับ ส่วนหลายๆ คลิปที่ผมเฮ็ดไว้ ที่ผมทำคลิปลงไว้ก็คือ เป็นหยังต้นเฮาจั่งสะอาดสะอ้านดีแท้ ก็คือเฮาต้องเอาแหนงออกพี่น้อง แหนงตา เป็นหยังเพิ่นจั่งแหนงตาเพิ่นจั่งหลาย เพราะว่าหนึ่งมีน้ำมีปุ๋ย ที่เฮาให้เพิ่น แล้วก็เพิ่นก็อุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็เลยออกตาหลาย บัดนี้เป็นหยังเฮาต้องมาริ สาเหตุเป็นหยังเฮาต้องริตาริแหนงออกครับพี่น้อง ก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ย เฮาสิริออกประมาณสุดหัวเฮาเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาย่างเข้ามาเก็บ ย่างเข้ามาเก็บ มันสิได้บ่เคียง สิได้แปนหูแปนตา สิได้ย่างเก็บสับแบบสะดวกสบาย บัดทีนี้ผมสิมาสาธิต กอที่เฮาเอาแหนงออก เอา ที่ว่าเบรกหน่อวิธีใด เอาหน่อวิธีใด นี่ผมยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งก็คือตัวนี้ ตัวนี้เฮาบ่ได้เบรก ผมตั้งใจเฮ็ดไว้ให้พี่น้องเบิ่ง หม่องนี้เฮาบ่ได้เบรก คลิปนี้เฮาก็สิบ่ตัดต่อพร้อมพี่น้อง สิให้เห็นกันแบบยาวๆ ไปเลย ก็คือกอนี่เฮาบ่ได้เบรก คำว่าบ่ได้เบรกหมายถึงว่าเฮาปล่อยเอาหน่อตลอด เพื่อสิได้เปรียบเทียบ ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบเบิ่งว่า กอที่เฮาบ่ได้เบรกกับกอที่เฮาเบรกมันสิแตกต่างกันแบบใด นี่คือกอที่เฮาบ่ได้เบรกสำหรับพันธุ์ไผ่สะดิ้งเด้อครับพี่น้อง แล้วก็พันธุ์กอที่เฮาค่อยๆ ย้ายมาโดยที่เฮาบ่ได้ตัดต่อเด้อ นี่คือกอที่เฮาเบรกพี่น้อง นี่ครับ กอที่เฮาเบรก ให้พี่น้องสังเกตออกบ่ว่า กอที่เฮาเบรกนี่เฮาสิปล่อยแหนง นี่ครับ แหนงตัวนี้ นี่คือการเบรก ถ้าเฮาสิเบรกปุ๊บ เฮาปล่อยตัวนี้เลย เฮาบ่ต้องสับออก เนี่ย แหนงน้อยๆ สังเกตว่าสิฮก นั่นแหละครับ คือฮก เว้าง่ายๆ ว่า เอาให้เปรียบเทียบเบิ่งอีก กอนี่สิแปนนะพี่น้องครับ กอนี่แปน พอแต่เฮาเฮ็ดแปนทันทีนี่ มันสิออกหน่อแบบนี้เลยพี่น้อง สาเหตุที่ว่า หลายคนถามว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิออกหน่อ ก็คือนี่แหละ ผมเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งว่า เฮาทำความสะอาดกอของเพิ่น ก็คือเอาสับแหนงออกให้เบิด สับแหนงออกให้เบิด แล้วก็หันมาเบิ่งฝั่งทางที่บ่ได้สับแหนง เนี่ยพี่น้อง ฝั่งทางนี้เฮาบ่ได้สับแหนงเด้ บัดทีนี้ ก็นี่ก็คือการเบรก แต่ว่าในระหว่างเบรกเนี่ย เฮาต้องมาเก็บหน่อ ก็เพิ่นก็ยังออกอยู่ แต่ว่าออกน้อย เป็นหยังเฮาจั่งเบรกครับพี่น้อง บัดนี้เฮามาคุยกัน มาคุยกันเรื่องเบรก เพราะว่าถ้าเฮาบ่เบรกช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนพฤศจิกา เดือนธันวาเนี่ย พฤศจิกา ธันวาเนี่ย เฮาสิเอานอกฤดูครับพี่น้อง เป็นสาเหตุที่ว่าเป็นหยังเฮาจั่งต้องเบรก เป็นหยังเฮาต้องไว้แหนงแบบนี้ เพื่อให้เพิ่นได้มาเลี้ยงแหนง พอเพิ่นมาเลี้ยงแหนงเลี้ยงใบอยู่ใต้กอแล้ว เพิ่นก็สิเซาออกหน่อครับพี่น้อง บัดทีนี้ช่วงที่เฮาสิเอานอกฤดู เฮาก็มาสับแหนงออก สับแหนงออกแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง นี่คือตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างครับ เอาให้เบิ่งเลย ขอบคุณพี่น้องครับ ถ้าเห็นว่าข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษา วิธีสร้างรายได้ของสวนไผ่ของเฮา ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ แชร์ไปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับพี่น้อง นี่คือการสร้างอาชีพโดยแท้ๆ เนี่ยครับพี่น้องเบิ่งดู นี่คือผมเฮ็ดไว้สองกอเด้อพี่น้อง นอกนี้ก็ผมก็ไว้แหนงไว้ นี่ บ่ได้ตัดต่อเด้อพี่น้องครับ นี่เฮาก็บ่ได้ เฮาก็จ่งแหนงคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็ยังมีหน่อออกมาไป เพราะว่าชื่อคำว่าพันธุ์ไผ่สะดิ้งนี่ เพิ่นสิออกหน่อตลอดเบิดปีเลยพี่น้อง นี่เฮาก็จ่ง เอา พาพี่พาน้องไปย่างไปเบิ่งทุกกอ อันนี้ก็คือเบรก เบรก อันนี้ก็คือเบรกครับพี่น้อง นี่เบรก เนี่ยคำว่าเบรก ถ้าได้แบบนี้ปุ๊บนี่ โอเคเลย สิเบรกได้ดี หน่อเพิ่นก็สิเซาออกนี่ครับพี่น้อง เฮาเบรกไว้ เบรกไว้ ปล่อยแหนงเพิ่นออกแบบนี้เลย เพราะว่า เป็นหยังจั่งว่าเบรกได้ เพราะว่าเพิ่นสารอาหารต่างๆ ที่ว่าเพิ่นสิผลิตหน่อเนี่ย เพิ่นสิออกมาเลี้ยงใบอยู่เหง้า เนี่ย สิออกมาเลี้ยงแหนงซุมเนี่ย เพิ่นก็เลยต้องเบรก บัดทีนี้พอแก่ปุ๊บ พอแหนงซุมนี้แก่นะพี่น้อง เนี่ยครับ หักปลายออกไว้ เพื่อว่ามันสิบ่ได้ยาวเกินไป แล้วก็สิบ่ได้เกะกะ เวลาเฮาเข้ามาตัดแต่ง อีกประมาณนี้แหละครับ ประมาณกลางเดือนหน้านี่ เฮาได้ลุยเลย เฮาได้ลุยเต็มที่เลย ลุยแต่ง ซุมแหนงซุมนี้ก็สิแก่ บัดทีนี้พอแก่แล้ว คือตอนนี้เพิ่นเลี้ยงแหนงอยู่ เพิ่นเลี้ยงแหนงแล้วเพิ่นสิเซาออกหน่อ บัดทีนี้ช่วงเฮาสิออกหน่อพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดจั่งใด ช่วงออกนอกฤดู มันก็มีหลายขั้นตอนที่ว่าเฮาบรรยายไปเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย เพื่อให้พี่น้องได้ซึมซับความรู้เข้าไปได้ ถ้าเฮาอธิบายไปเทื่อเดียวเบิดเลยพี่น้อง จำบ่ได้เลยบัดนี้ ผมก็เลยอธิบายเป็นช่วงเป็นตอน พอแหนงเพิ่นแก่แล้วพี่น้อง บัดนี้เฮามาสับออก สับออกแป้นเลย บัดนี้ลำเพิ่นก็สิแก่ ลำที่เฮาจ่งไว้นี่ก็สิแก่นี่ นี่ลำที่เฮาจ่งไว้นี่ แก่ บัดนี้เฮาก็มาลิแหนงลิตาทางเทิงออก ใบทางเทิงเพิ่นก็สิโลน ฮอดเดือนหน้านี่ ใบซุมนี้ก็สิโลนเนี่ยพี่น้องนี่ เนี่ย ซุมนี้จากเขียว จากเขียวๆก็สิเหลือง แล้วก็สิโลนในที่สุด เพราะว่าช่วงนั้นมันขาดน้ำ พอขาดน้ำแล้ว เฮาสับแหนงออกปุ๊บ เพิ่นย้านเพิ่นตายเด้อบัดนี้ แม่เพิ่นน่ะ ลำแม่ลำต้นที่เฮาจ่งไว้นี่ย้านตาย ย้านเจ้าของตายพี่น้อง นี่คือเป็นอันวิธีเฮ็ดไผ่ออกนอกฤดู <coughs> พอเพิ่นย้านเพิ่นตาย เพิ่นก็สิฟ้าวแตกตาแตกแหนงทางเทิงออก ที่สังเกตว่า ตอนที่เฮาสับแหนงทางใต้น่ะ เนี่ย เฮาสับแหนงทางใต้ออกแล้ว พอเฮาให้น้ำให้ปุ๋ยปุ๊บ นี่ครับพี่น้อง ตาตัวนี้ก็สิแตกออกแบบนี้ ถ้าเริ่มออกมื้อใด ถ้าตาทางเทิงเริ่มออก ก็แสดงว่าหน่อทางใต้เริ่มออกคือกันพี่น้อง นี่วิธีสังเกตแล้วก็เบิ่งไผ่เฮา เบิ่งง่ายๆ ไผ่สะดิ้ง คือพันธุ์ไผ่ทุกสายพันธุ์นี่พี่น้อง โอ้ย น้ำหมอกย้อยลง นี่แหละครับ เป็นวิธีดูแล หรือวิธีเฮ็ดออกนอกฤดู ง่ายๆ แต่ว่าก็ง่ายอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าก็ต้องเอาใจใส่ และเฮาก็ต้องดูแลพร้อม ดูแลสวนของเฮาก็คือ ส่วนมากผมสิมาลิตาไว้ ลิตาข้างบนไว้ เนี่ย ลิแบบใด ไปพาพี่พาน้องไปเบิ่ง คือเตรียมทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเทื่อเดียวก็สิหลาย ถ้าเฮาใช้เวลาเฮ็ดอยู่เทื่อเดียว มันก็สิยาก ตาข้างบนแบบนี้ เฮาสิทำความสะอาดออกให้เบิดเลยพี่น้อง นี่คือลำเก่าเพิ่นนี่ เห็นบ่ นี่ลำเก่าเพิ่น เฮาทำความสะอาดออกเรียบร้อย ช่วงนี้คือเฮายังบ่ทันได้ทำความสะอาด ก็สิ ง่าเพิ่นก็ แหนงเพิ่นก็สิปกคลุมออกมาต่ำแบบนี้พี่น้องนี่ ยกตัวอย่างให้เบิ่ง เนี่ยครับ ต่ำแบบนี้ เนี่ย เอา พาพี่พาน้องมาเบิ่งตรงนี้บัดนี้ นี่คือพี่น้องสังเกตว่า ลำใหม่ ลำใหม่ที่เฮาจ่งไว้สิมีกาบ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามต้น สี่กับต้นนี้ ห้าต้นนี้ วิธีต่อไปก็คือ ปีหน้าเฮาสิเอาลำนี้ออกพี่น้อง ฮู้ได้จั่งใดว่าเป็นลำเก่า ฮู้ได้จั่งใดว่าเป็นลำใหม่เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตว่าลำเก่าสิออก นี่คือฮอย ฮอยที่เฮาเฮ็ดไว้อยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งสีของเพิ่นสิเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นสีบ่ นี่คือสี เอาเว้าง่ายๆ ว่าสีเก่าแก่ <laughs> นี่แหละครับ คือสีเก่าแก่ที่เพิ่นสิออกสีเหลืองๆ สนิม ส่วนสีลำใหม่สิเป็นแบบใด นี่พี่น้องมาเบิ่ง เขียว เขียวใสสะอาด คือลำใหม่ลำหนุ่ม เปรียบเสมือนกับคือคนหนุ่มสาวเฮานี่ครับพี่น้อง คนหนุ่มสาวอายุ 18 19 20 25 ประมาณนี้ ผิวพรรณเต่งตึง สวยงาม สดใส เต่งตึง มองเบิ่งแก้มเบิ่งใบหน้า เบิ่งรูปลักษณ์รูปร่างสดสวยงดงาม ผิวพรรณแบบเดียวกันเลยพี่น้องครับ สังเกตง่ายๆ เนี่ย เวลาเฮาจับเฮาบาย เฮาสังเกตว่าเฮาลูบ เฮาจับ <laughs> คือเด็กน้อยผู้สาว นี่แหละครับพี่น้อง คือหนุ่มคือสาว ส่วนนี่ก็คือวัตถุโบราณนี่ ผิวพรรณเพิ่นสิแตกต่างก็คือ เอาให้เบิ่งใกล้ๆ เพิ่นสิมีสีเขียวเหลืองอมน้ำตาลเด้อพี่น้อง นี่ สีเขียวเหลืองอมน้ำตาลแบบนี้เลย นี่แหละครับ ก็คือลำแก่ โดยที่ เป็นหยังเฮาจั่งได้ตัดออกครับพี่น้อง ตัดออกเพื่อรักษาความห่างของระยะของต้นพันธุ์ที่พร้อมที่สิออกหน่อ บัดนี้เวลาเฮาตัดออกพี่น้องครับ เอาสมมุติถ้าเฮาตัดลำเก่านี่ออกปุ๊บ ความห่างระหว่างนี่ลำใหม่ อันนี้ก็ลำใหม่ ความห่างเพิ่น เวลาเฮาตัดนี่ปุ๊บ หน่อสิออกเต็มเบิดนี่พี่น้อง ตาเพิ่นสิออกมา ให้หม่องออกตาครับพี่น้อง ว่าง่ายๆ โดยที่ตอเก่าที่เฮาตัดทิ้งนี่ ภายในอนาคตก็คือเพิ่นก็สิเน่า สิผุ สิเป็นปุ๋ย ว่าง่ายๆ คือเปื่อย คันอายุใช้งานคือช่วงแรกๆ นี่ คันเฮาบ่ให้แหนงเพิ่นออก เพิ่นก็สิออกหน่อ ออกหน่อให้เฮาสองสามหน่อ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิค่อยๆ ค่อยๆ ย่อยสลายไปในที่สุดล่ะพี่น้อง คือเฮาต้องตัดแต่ง ที่เห็นว่าเป็นหยัง หลายๆ คนที่ว่าเป็นหยัง โอ้ คืองามแท้เนาะพี่น้องครับ เห็นบ่ เป็นหยังสวนคืองามสะอาดร่มรื่นแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเฮาดูแลและก็ทำความสะอาดเด้อครับพี่น้อง บ่มีสิ่งใดที่ว่าปลูกทิ้งไว้แล้วสิได้ผลผลิตเต็มร้อย บ่มีสิ่งใดที่ว่าปลูกไว้แล้วสิเบิ่งง่ายแล้วก็สำบาย มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ด เฮาดูแล สิ่งที่เฮารักษา มันก็สิเกิดขึ้นมาแบบคือจั่งพี่น้องเห็นนี่แหละครับ หนึ่ง สะอาด ร่มรื่น โปร่ง โล่ง สบาย น่าอยู่ น่าเดิน มื้อนี้คุณยายก็มาเก็บเห็ดตั๊ว ใส่ได้หลายบ่เห็ด นี่มาเลาะเก็บอยู่ในสวนไผ่เฮาครับพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกออกพอดี เนี่ย เฮาย่างออกกำลังกายแล้ว เฮาก็มาเติมพลังด้วยกล้วยเด้อพี่น้อง
นี่เห็ดปวกตับ
เห็ดปวก โอ้ ได้ปวกตับตัวดอกนึง นี่เห็ดปวก แล้วแล้วพี่น้อง แซ่บ ขอโทษขออภัย กินกล้วยพี่น้อง กินกล้วย เอา คันซั่นคลิปนี้เกี่ยวกับการดูแลสวนไผ่ คลิปหน้าเฮาสิมาแนะนำพี่แนะนำน้อง อีกเทื่อหนึ่ง พี่น้องทั่วโลกที่สนใจ ต้องการอยากสร้างอาชีพเกี่ยวกับสวนไผ่ บ่ว่าสิเป็นหน่อ บ่ว่าสิเป็นลำครับพี่น้อง เฮาสิทยอยเสริมทักษะความรู้เพิ่มเติมให้พี่น้องเรื่อยๆ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อครับพี่น้องครับ สวนไผ่อยู่สบายเฮาสิมาแนะนำพี่น้องเกี่ยวกับไผ่สะดิ้งใน EP หน้าต่อไป EP นี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ